ค่ะ หลังจากไปงานนะคะ 84 ปี
85
ลูกทุ่งไทย
อ๋อ 84
84 ปีลูกทุ่งไทย
ลูกทุ่งไทยแล้ว พอดีกับเรียบร้อย งานเฮาเรียบร้อย
แม่นค่ะ
มื้อนี้ในห้างรัชนี
บ่เรียบร้อย เพิ่นเดี๋ยวนี้เข้ามา
นะคะ มาเลี้ยง
บ่เรียบร้อย นี้เข้ามาขี้คร้านห้อง
ค่ะ มาเลี้ยงอาหารกับร้องเพลงกับบ่จบค่ะ
ทำไมหนูถือจานข้าวเหนียวมะม่วง เพราะว่า
เราอยากคนอื่น
ทำไมหนูถึงถือไว้คนเดียว เพราะว่า
กลัวคนอื่นเอา
ก็บ่ได้ร้องเพลงแล้วเสียงตามันจะแบบม่วนเนาะ
อยากหมู่กินเบิด ขอบคุณอันในห้างค่ะ วันนี้ค่ะ คุณรัชนี โลกายุทธ หรือว่า
โลกาภิวัตน์
โลกาภิ เนี่ยก่อนจะบอกให้ลง โลกายุทธ จะบอกอีหยังสั่นเนาะ
อ๋อ ลำเพลิน
ค่ะ
เชิญยิ้มเลย
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณในห้างเฮานะคะ เดอะไลท์โซนนะคะ ฮักกันแพงกันแพง
เฮงๆ รวยๆ ค่ะ เฮงๆ รวยๆ
ค่ะ ปีใหม่แล้ว
ขอให้รวยกันทุกคนนะคะ
ค่ะ ปีใหม่แล้ว ปีนี้น่ะ
ปีใหม่ตายมาแล้ว
กะยามัน
โอ้ย แค่บ่กี่มื้อละสิ
แล้วลองเพลง